สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำสีแอนิเมชันนะครับ กับ โกลด์เซนต์ Leo Aiolia:นะครับ ซึ่งเป็นงานจีนของค่าย CS เช่นเคยครับ ก็มีการทำการบ้านหาข้อมูล หารูปภาพสีอนิเมะ แล้วก็เลือกแต่งตามใจชอบ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีการถ่ายน้อยนะครับ ก็เลยจะสั้นหน่อย ครับก็มาดูครับก่อนทำครับ ก่อนทำแล้วก็หลังทำช่วย เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับผม ก็ยากเช่นเคยครับ ไม่มีอะไรง่ายครับ ต้องใช้ความอดทนสูง ก็เดี๋ยวไปดูองค์รวมกันครับ สำหรับตัวเซนต์เลโอนะครับ โกเซนต์เลโอ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานของค่าย CS นะครับ CS ซึ่งก็แบบดั้งเดิมก็จะเป็นในงานของ 424K นะครับ CS ครั้งนี้ก็จะให้มาหัวของ EK มาด้วยนะครับ หัว EK แต่ได้ใบหน้ามาแค่นี้ แล้วก็ part มือนี้ให้มาแค่นี้ครับ ให้มาน้อยมากๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบไปชมครับอ๋อแต่ก่อนประกอบครับ CS นี่คือ 424K ก็จะเป็น Body EX นะครับ เป็น Body EX สีขาว ซึ่งก็ผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Body สีน้ำเงินใส่แทนนะครับ ซึ่ง CS ก็คือนี้นะครับ นี่ผมเอาของค่ายอื่นมาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมตอนประกอบกันให้ชมกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็อย่างที่บอกครับเป็นค่าย CS ครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาที่เกาะไหล่นะครับ ที่แกนไหล่เนี่ยครับมันใส่ยากนะครับ ของเดิมเขาเหมือนพ่นโครเมียมมา มันก็เลยทำให้ชิ้นส่วน มันหนาผมต้องมาขูดเนื้อเหล็กออกบ้างครับ เพื่อให้อันนี้ใส่ได้ครับ เพราะก่อนหน้านี้ค่าย CS มักมีปัญหา จอยที่ไหล่มันจะหักง่ายครับผม นี่ก็มาเทียบกับงาน MC ครับผม นะครับเทียบสีเมกัน ก็หล่อเลยครับ ก็เดี๋ยวไว้ถ่ายเต็มๆยาวๆกันให้ชมครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ เพื่อนๆใครมีอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับที่ใต้คลิป ก็ไปชมกันต่อยาวๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ